DaliStory ทำโน่นทำนี่ไปเรื่อยๆ Everything Jingle Bell จ้า วันนี้จะมาชวนเพื่อนๆทำเค้กกล้วยโฮลวีทครีมชีสกัน คลีนนิดๆแต่อร่อยมากมายนะ เริ่มจากการเตรียมส่วนผสมกันก่อนเลย ส่วนผสมก็มีแป้งโฮลวีท เบกกิ้งโซดา ไข่ไก่ น้ำตาลหญ้าหวาน กล้วยสุก เกลือ ครีมชีส กลิ่นวานิลา เมื่อเตรียมส่วนผสมเสร็จแล้วก็ลงมือทำกันได้เลยจ้า เริ่มจากการนำกล้วยสุกมาบดให้ละเอียดก่อน กล้วยในคลิปเป็นกล้วยที่แช่ช่องฟรีซมานะจ๊ะ ลักษณะก็เป็นแบบนี้แหละ ไม่ต้องตกใจกันนะ เมื่อบดกล้วยเสร็จแล้วตั้งพักเอาไว้ก่อน จากนั้นก็มาตอกไข่ใส่ชาม ตีไข่เล็กน้อย ทยอยใส่น้ำตาลลงไป แล้วก็คนให้เข้ากันนะ เมื่อไข่กับน้ำตาลเข้ากันดีเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ก็ใส่กล้วยที่เราบดเอาไว้ตามลงไปได้เลย คนต่ออีกนิดหน่อย จากนั้นใส่ของแห้งลงไปได้เลยนะจ๊ะ ของแห้งก็จะมีแป้งโฮลวีท เกลือ เบกกิ้งโซดา คนส่วนผสมต่างๆให้เข้ากัน หลังจากที่ส่วนผสมต่างๆเข้ากันดีเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ตั้งเอาไว้สักพักนะ แล้วเราก็มาทำในส่วนของครีมชีสกันก่อนเลยในส่วนของครีมชีสนี้ก็เริ่มจากการตอกไข่ใส่ชามผสมตามด้วยน้ำตาลทราย กลิ่นวานิลา และสุดท้ายก็คือครีมชีสใส่ลงไปแล้วก็คนผสมให้เข้ากันนะจ๊ะ เมื่อคนส่วนผสมต่างๆเข้ากันดีเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ก็เสร็จขั้นตอน ต่อมาก็มาตักใส่ภาชนะที่เตรียมไว้กันได้เลย โดยเริ่มจากการใส่ส่วนของเค้กกล้วยลงไปก่อน เมื่อใส่เค้กกล้วยลงไปแล้วประมาณสัก 1/3 ของถ้วยที่เตรียมไว้หลังจากนั้นก็นำครีมชีสมาใส่เป็นชั้นที่2 ไม่ต้องเยอะนะ หลังจากใส่ครีมชีสลงไปแล้ว ก็ใส่ตัวของเนื้อเค้กกล้วยลงไปอีกสักหน่อย จนเกือบเต็มถ้วย และปิดหน้าด้วยครีมชีสอีกชั้นหนึ่งจ้า แค่นี้ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ถ้าเกิดเพื่อนๆอยากจะตกแต่งด้วยเมล็ดธัญพืชต่างๆ เช่นเม็ดมะม่วงหิมพานต์ เม็ดอัลมอนด์ ก็ตามแต่ชอบเลยนะ ตอนนี้ก็เตรียมตัวนำเข้าอบได้เลย เริ่มจากหม้อทอดไร้น้ำมันกันก่อนเลย ใช้ไฟ 160 องศาเป็นเวลา 15-20 นาที ในการอบเค้กครั้งนี้เราใส่น้ำรองที่ก้นด้วยนะ เค้กจะได้นุ่มๆนิดนึง ส่วนในส่วนของหม้ออบลมร้อนก็ใช้ไฟอยู่ที่ 160 องศาเท่ากัน แต่จะเพิ่มเวลาขึ้นนิดหน่อยเป็น 20-25 นาทีจ้า อบแบบรองน้ำเหมือนกันนะ เสร็จแล้วเค้กกล้วยโฮลวีทครีมชีสของเรา หน้าตาน่าทานมากๆเลย อร่อยแถมดีต่อสุขภาพด้วยนะ Enjoy cooking and enjoy eating จ้า อย่าลืมลองไปทำทานกันดูนะ คลิปนี้ไปก่อนละ บ๊ายบาย แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า อย่าลืมกดกระดิ่งกดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะ